สวัสดีครับ วันนี้นักเรียนก็มาพบกับคุณครูพุทธาอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์รหัสวิชาคอควายหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สองอ่าวันนี้มาพบกันนะครับ ในเรื่องการลบจำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกินหนึ่งร้อยอ่าครั้งที่สองนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ในเรื่องของการลบ ไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้การลบจำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับ เป็นยังไง จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ นักเรียนสามารถหาผลลบของจำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกินหนึ่งร้อย สอง นักเรียนสามารถแก้ปัญหา สาม นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์อ่านะครับ มาดูกันเลยนะครับ เป็นยังไง เราจะมา ใช้ อะไรครับ ความสัมพันธ์ของจำนวน แบบส่วนย่อยส่วนรวม วันนี้นะครับ วันนี้นะครับ คุณครูจะพาเด็กๆ หาวิธีลบโดยใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมนะครับ อ่าไปดูกันเลย เห็นไหมครับ สิบห้า ลบ แปด อ่าคุณครูจะทำให้เห็นว่า แบบส่วนย่อยส่วนรวมยังไง คุณครูจะแยก สิบห้า อ่ามาแสดง สิบห้า ให้เห็นว่า สิบห้า เกิดจาก อะไร คุณครูยกตัวอย่างก็คือเกิดจาก ห้า กับ สิบ รวมกัน เห็นไหมครับ สิบห้า เกิดจาก ห้า กับ สิบ รวมกันเป็น สิบห้า เห็นไหม มีตัวอื่นไหม ถามว่ามีตัวอื่นไหมครับ มี อาจจะเป็น สิบเอ็ด บวก สี่ ก็ได้ สิบห้า มีอีกไหม มีครับ เจ็ด บวก แปด ก็ได้ สิบห้า เห็นไหมครับ อันนี้คือการทำให้เห็นว่า ความสัมพันธ์ของส่วนรวมกับส่วนย่อยเป็นยังไงนะครับ คุณครูแยกให้ดู อ่ะ คุณครูใช้ ห้า กับ สิบ อ่ะเด็กๆดูไว้นะครับ แปด เห็น แปด ไหม คุณครูก็ขั้นที่หนึ่งนำสิบ ไปลบกับ อ่านำสิบตัวนี้นะ ไปลบกับ แปด เท่ากับ สอง ขั้นที่สอง เอา ห้า ไปบวกกับตัวนี้ได้ เจ็ด อันนี้นะครับ อ่า เด็กๆอาจจะยังมองไม่ออกนะครับอ่าเดี๋ยวคุณครูจะทำตัวอย่างให้ดู การลบแบบใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม พอเด็กๆเห็นตัวอย่างที่คุณครูจะทำให้ดู อ่าเด็กๆจะบอกว่าโอ้ยง่ายมากนะครับอ่าไปดูกันเลยนะครับ หาผลลบ เด็กๆเห็นไหม แปดสิบห้าลบ สอง เท่ากับเท่าไหร่ อ่า เด็กๆก็มาเขียน นำตัวนี้ลงมาเขียนอันนี้เป็นประโยคนะที่เขาให้เรามาเป็นช่องเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเราก็นำมาเขียนใหม่ตรงพื้นที่ว่างๆแปดสิบห้าลบแปด เห็นไหมครับคุณครูจะมาหาส่วน ย่อยกับส่วนรวม เด็กๆมองช่วยคุณครูสิครับ อ่ะเด็กๆเอาเอามือขึ้นมา แล้วทำให้ได้แปดอ่ะเอานิ้วเราทำให้นิ้วเราอ่ะทำให้นิ้วเราได้แปดนับดูซิได้แปดหรือยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าได้แปดแล้วนะเด็กๆทำเหมือนคุณครู อ่ะเรามาหาความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมว่าแปดเกิดจากอะไรได้บ้าง ถามว่าแปดเกิดจากห้าบวกกับสามได้ไหมครับ อ่าได้ อ่ะอีกอีกอันนึง ถ้าคุณครูเปลี่ยนแปดเกิดจากสี่ สี่ บวกกับ สี่ได้ไหมครับ ได้เหมือนกันอ่าอันนี้เขาเรียกว่าการหาความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมแยกให้เห็นว่าแปดนี้เกิดจากอะไรรวมกับอะไรอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างนี้คุณครูใช้แปดเกิดจากห้าบวกสาม เห็นไหมครับแปดเกิดจากห้าบวกสาม อ่า เห็นไหมครับห้าบวกสามเสร็จแล้วคุณครูทำยังไง เห็นไหมครับขั้นที่หนึ่งขั้นที่หนึ่ง แปดสิบห้าอย่าไปแตะนะเอาไว้เหมือนเดิมขั้นที่หนึ่ง เราก็ดึงแปดสิบห้าดึงลงมาแปดสิบห้านี่เห็นไหมครับดึงลงมา ลบเครื่องหมายลบก็ตามลงมา ตรงนี้ล่ะตรงนี้อะไรครับตรงนี้ก็ดึงห้าลงมานี่เห็นไหมครับใส่ห้า เสร็จแล้วเด็กๆก็เอาแปดสิบห้าลบห้าเท่ากับ เท่าไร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  มีเงินแปดสิบห้าบาทใช้ไปอีกห้าบาทเหลือแปดสิบบาทเห็นไหมครับ ง่ายแล้วเห็นไหมครับเริ่มง่ายแล้วอ่ะต่อไปขั้นที่สอง ขั้นที่สองตรงนี้เอามาจากไหนเนาะตรงนี้ใครตอบคุณครูได้เอามาจากไหน อ่าใครตอบได้เก็บไว้ในใจนะจะตรงกับคุณครูไหม อ่าคุณครูจะโยงแล้วนะ ตรงนี้ก็คือ แปดสิบเห็นไหมครับแปดสิบตัวนี้เอามาไว้ตรงนี้เห็นไหมมาแล้วแปดสิบ แล้วตัวนี้ล่ะครับมาจากไหนใครตอบคุณครูได้ ตอนนี้เหลือตรงไหนเหลือตรงไหนเหลือตรงไหนที่จะลงมามา อ่าใช่ไหม อ่าเห็นไหมครับ โยงแล้วคุณครูโยงมาแล้วก็คือสาม แปดสิบลบสามเท่ากับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใครตอบได้เท่ากับเจ็ดเท่าไหร่เจ็ดสิบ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  เจ็ด อ่าตรงกับที่นักเรียนตั้งไว้ไหม เสร็จแล้ว เป็นยังไงครับ ได้เจ็ดสิบเจ็ดเห็นไหมครับคำตอบเจ็ดสิบเจ็ดดังนั้นแปดสิบห้าลบแปดคำตอบ จะต้องเท่ากับตัวนี้ ถ้าไม่เท่ามันจะไม่ถูกต้อง ใช่หรือไม่ใช่ไหม ใช่เห็นไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าการหาแบบส่วนย่อยส่วนรวม อันนี้คุณครูทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดู อ่าวันนี้คุณครูมีกิจกรรมนะครับกิจกรรมท้ายคลิปก็คือให้เด็กๆคำสั่งจงหาผลลบโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมอ่าคุณครูทำให้ดู ให้เด็กๆเติมให้คุณครูให้สมบูรณ์นะครับเสร็จแล้วให้ถ่าย ลงในกลุ่ม อ่าแล้วคุณครูจะตรวจให้นะครับสำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอจบลงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย